ถ้าถ้าจะทำให้สกอร์ห่างได้ก็ดี เชื่อว่าทำได้ทุกคน KOD สู้ไม่สู้
สู้
ไหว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 
เพื่อนเยี่ย
เดี๋ยวกูพออย่างเดียวกูพออย่างเดียว
มานะมันมานะ
มามันมันครบเลยนะยี่ห้า
เปิดก่อนนะไม่ต้องรีบเล่นนะรอไม้ตีตายก่อนแล้วค่อยเล่น
ไอ้ไม้ถือสักเจ็ดคน
มามามาไม้ไม้ไปได้ดิไม้
ไม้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 
ไอ้ไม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 ้ดูน้อยไปถือไม้อีกถือไม้อีกไม้ดูน้อยไป
มาแล้ว ตายตายตาย
เอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
โอ้ยเหี้ย
ตายตาย
โดนอะไร
ตายตายตายเฮ้ยมีมีตัวชุบหน่อยมี
เฮ้ยไม้ดูน้อยไปปิดให้อยู่เล่นให้ได้
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเราซ้อมเพื่อนหน่อย
ซ้อมซ้อมจุบเยอะๆก่อนเอาละเอาละ
ข
อบูทขอบูท
ถอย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 
เชิญหน่อยดิไปเชิญหน่อยดิไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วเชิญหน่อยดิไปเชิญหน่อยดิไม่มีอะไรเลยไอ้สัส
ไม่มีพ็อปว่ะ
ไอ้กูอีกไอ้ขยะไอ้เหี้ยไอ้ควายโดนกูไอ้สัส
โอ้ยเหี้ยไฟแรกไม่ได้ตั้งตัวเลยเว้ยไอ้เหี้ยมาแบบ
ไปบ้านเราเพื่อนเราตายเยอะเลยบ้านมันอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อย
เชี่ยมาเต็มสูบเลยนี่ว่ะ
ไปเล่นไปดิไอ้เซ็นไปเล่นเซ็นไปเล่นเซ็นไปเล่นวัวตัวเพลง
คือไม้อ่ะถือน้อยถือน้อยไปเท่าที่ผมผมมองไม้ถือน้อยไปไม้น้อยไปอยู่
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
ไม้น้อยไปไม้น้อยไปไม้อาจจะยังน้อยไป
เดี๋ยวชูไม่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 
กูไอ้สัส
เฮ้ยบูพี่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 น้อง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 
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
เป็นเฮียอะไรสัตว์หาเสียงดังเหรอกูถามว่ามึงเสียงดังเหรอ
ตาย
ทำศพทำศพทำศพยึดบ้านมันยึดบ้านมัน ยึดไว้ยึดไว้
มารับกลางหน่อย
ยึดไว้ยึดไว้มาแข็งหน่อย
มามา
กัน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 
ยึดบ้านมันมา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 
รับรับรับ
ไม่ขวามาไม่ขวามาไม่ขวามาดิไม่ขวามาไม่แปลหัวมาแปลศพแปลศพแปลศพ
โอ้ยเหี้ยกูตาย
มันดันทะลุไปปูปูทะลุไปตัวนึง
ชุบปูแล้วชุบปูแล้วกันหน่อยกันหน่อย ชุบปูแล้วชุบปูแล้วบอสบอส ปูเกิดปูเกิด
หลังบ้านคืนมาหน่อยหลังบ้านคืนมาหน่อย
เล่นน้องเล่นไหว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 กูพี่เดียว
เอามีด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 
อะไรกูไม่เห็น
ย้ายศพย้ายศพ ย้ายศพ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 
ยืนคุยดิเฮ้ยคนเดียว
รอบรอบ
ไปไม้พี่เลี้ยง
คนเดียว
มึงถือโซ่เบาเด้มึงถือโซ่เบาเด้มึงถือโซ่
ย้ายศพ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  ย้ายศพ
แล้วโนซอฟแก๊งแตก
ย้ายศพมาย้ายศพมาย้ายศพมา ย้ายศพมา ย้ายศพมาย้ายศพมาอย่านัว ไอ้เชี่ยเหลือคนเดียวแล้วเหลือคนเดียวแล้วเหลือคนเดียวแล้ว กระจอกกระจอกกระจอก
มาด่าดิมาด่าดิ
ดึงศพดึงศพออกดึงศพออกดึงศพออก
ดึงศพดึงศพตามที่ซ้อม
มึงเก่งวะเหรอ
ย้ายศพดิย้ายศพดิ
ไอ้ควาย คายออกมาได้ควาย
แกงบ้าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ยิ้มดิยิ้มดิตอนแรกคือด่ากู กูให้รอยยิ้มเฉยๆกูให้รอยยิ้มเฉยๆเว้ยกูให้รอยยิ้มเฉยๆยิ้มดิ ยิ้มดิยิ้มดิ
ตัวยังเหี้ยไอ้ควายอะไร
ยิ้มดิยิ้มดิ
ไอ้กินดังไอ้เหี้ยเกินไม่ได้คายออกมาดิควายเหี้ย
ยิ้มดิยิ้มดิยิ้มดิ
ยิ้มดิเหี้ยเดี๋ยวกูละเรายิ้มไอ้
เหี้ยยิ้มดิยิ้มดิ
เหี้ยมีอะไร
ไปไปไปหมอมาแล้วพอพอพอไปไปไปหมอมาแล้วไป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 
ไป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 รีของไปรีของ
ไม้สิงหน้าเลยไม้สิงหน้าเลย
ขอดึงไวๆขอดึงไวๆ
มามา
โฟกัสนะโฟกัสนะเริ่มมา
มา
มามามา รอรอดึงรอดึงรอดึง ดูดึงเลยดึงเลยดึงเลย
ศพไปดิศพไปดิ
อุ้ยเอาไอ้เหี้ยโอ้กูกระตุก อุ้ย จะกระตุกอีกแล้ว
งอศพมันกลับมาเราเด้งงอศพมันกลับมาเราเด้งงอศพมันกลับ
กูล่วงสองมา
มีดมีดมีด
กันหน่อยปูกันหน่อยปู
ไอ้หายเลยพวกมันมาศพตายตาย มีดหลังบ้านสลับมีดหน่อยหลังบ้าน
ชุบดิชุบดิ เอาศพไปด้วยดิ
ศพไปดิเอาศพไปดิ
เพื่อนมามามายัดยัดยัดปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อย
มีดเลย
มีดไป
มามามาหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
ต่อไปต่อไปต่อไป
มาหลังบ้านหน่อยมา
เกลียดเลยเอาศพมา
หลังบ้านหน่อย
ดึงศพออกได้ไหมเขาอุ้มอยู่มึงดึงศพออกเลยยังไงเขาไม่ได้ชุบอยู่แล้ว
โหลมันกักศพตรง
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านเขายืนไหมคนเดียวคนเดียวคุยกัน มีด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 คนมา
หรอ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
หายดิหายไปไหนแล้วเสียงไอ้เหี้ย
ตัวไปเลยโทษ
คุยกันบอสบอสบอสผมสวย
ดึงศพออกมาดึงศพออกมามึงดึงศพมันออกมา
ศพหน่อยช่วยดึงศพหน่อยบอสบอสผมบอสผมบอสผมยืน
ไอ้ยี่นี่โง่เลยไอ้คุย
บอสผมยืนให้
มึงขยับศพออกมาต่อยศพออกมาดิ
พยายามเขา
ดึงศพ
จะ
ไปแล้วไปแล้วคือแล้วคือแล้ว
ตองเป็นอะไรวะไอ้เหี้ย
เงียบเงียบเฮ้ยเงียบ
เฮ้ยเหลือกลางไฟเหลือกลางไฟตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ดันมาดันมา
รอตัวเกิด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 
จับสองจับสอง
ตัวเกิด
มีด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 ไม้เก็บไว้แล้ว
มีดตัวเกิดตัวเกิด
มีดมีดได้ยินกูป่ะเปลี่ยนมีด
เออเออเออ
ไอ้โก้ไอ้โก้ไอ้โก้สุดไปไหนมึงไอ้โก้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 
โหลไม่เก่งอย่าง
เอามาดิ
ไม่เก่งเหมือนกัน
ไอ้ควาย
กระจอกไอ้เหี้ยไม่เท่าไหร่ควายไม่เห็นมีฝีมือเหี้ยเลยสัตว์
โคตรฟรีมึง
เฮ้ยไม่มีฝีมือเลยว่ะไอ้เหี้ย
ไหนบ้าวะ
จอดับโอ้
เกินไปนะกูประมูลสูงเกินไปหัวโดนนะ
สูตรดำด้วย
ไอ้โก้ไอ้โก้ไอ้โก้
อายุสูตรดำด้วยนะเฮียเขาอยู่
อย่าแผ่วดิน้องไอ้เหี้ยเพิ่งจะฝากไฟเองไม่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 มึงฟังนะมึงฟังนะ
ควายคือไม่ได้เอาใครออกมาจะควาย
ไม่เห็นมีฝีมือเหี้ยเลยควายกระจอกสัตว์คนละชั้นไอ้เหี้ยคนละชั้นคนละชั้นคนละชั้นคนละเชิง
สองตัวเจียวเจียว
แต่สุดท้ายโดน
ไปไปเทคของไปเทคของด้วยว่ะเทคของด้วยว่ะ
พอพอพอสภามาแล้ว
มา มา มันอ้อมมันอ้อมมึง
ซ้ายซ้าย
วนซ้ายวนซ้าย
วนมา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 กินหลังกินหลังกินหลัง
เราเล่นหลังบ้านเขาเราเล่นหลัง
กินหลัง
หลังบ้านเขา
เอาศพไปเอาศพไปกลางบ้านเขาเอาไปเอาไปเอาไป
ตายดิเฮียโง่ไว้มึงเอาเพิ่งขึ้นมาดิ
เปิดเปิดหลัง
เอาศพดิเอาศพไปกักดิ
ปับมีดหน่อยหลังบ้าน โลโนโลโลโลมีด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 
ไหวไหว
ดึงศพดิ
เพื่อนเราไปตรงกลางเห็นปะ
ไปกักศพกันหน่อยมึงตีทิ้งกันเลย
ศพทำศพทำศพ
ทำศพเลยเกียวดิอย่ามาตกนอน
ลงลงแป๊บนึงลงลงลง
มาข้างหลังเอาศพมาข้างหลัง
เอาศพแบงหลัง
ไหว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 เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันน้อง
หยิบศพเห็นปะน่ะหยิบศพดิหัวม่วงน่ะหัวฟู
โอ้พี่สู่ไอ้เหี้ยเอ้ยกูสาหลบแล้ว
ไหวไหวคือเหล้าคือเหล้า
ไหวไหวไหวจ้าไหวปะมึงไหวปะเป็นเหี้ยอะไรควายเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรฆ่ากูได้ปะฆ่ากูได้ปะไอ้เหี้ย
ปะเมปะเมปะเม ดึงศพไอ้อ้วนมึงดึงศพสิ
ดึงแล้วดึงแล้ว
ตาดาตา
เอามามา
ดึงศพให้ดึงศพไปต่อหน่อย
บอกบอกให้เล่นมีดได้หมดเลย
ดึงศพมึงดึงศพสิดึงศพไอ้โฉดึงศพออกมาดึงศพออกมา มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว
เงียบไหมเงียบไหมเงียบไหม แจ๊ดไปสัตว์
เลยยัดเลยยัดเลย
ไหนไหนไหนไอ้โก้อยู่ไหนเนี่ยฮัลโหลไอ้โก้ไอ้โก้อยู่ไหนไอ้โก้ ไอ้โก้อยู่ไหนไอ้โก้ มันเป็นใครวะไอ้เหี้ยโก้เนี่ยมีคนถามหา
โคตรกระจอกเลยไอ้เหี้ย
อยู่ใต้ดินได้เรื่อยๆอ่ะเอาไหมล่ะเหี้ย
หวยล้มอย่างเร็วไอ้เหี้ย
กูมึงกลับเอง
ไม่เก่งเหมือนฟังนะฝีมือมึงมีแค่นี้
ไอ้สัส สองนาทีนี่หว่ากูโคตรกระจอก
นาทีเนี่ยพวกมึงไปเนี่ยเหี้ย
ทำไมมันเล่นง่ายจัดเลยวะ น้องทำไมมันเล่นง่ายจัดเลยวะน้องๆไม่ไม่ไม่
โอ้ยง่ายเกินไอ้เหี้ยนึกว่าจะแข็งควยกระจอก
ทีวีเนี่ยไอ้เหี้ยทีวีเนี่ย
ไอ้โก้หัวรถไอ้โก้หัวรถไอ้โก้หัวรถ
โคตรไม่จมไอ้เหี้ยกูสาไม่จมมัวเนี่ย
ไอ้เหี้ยถอดทิ้งไปเลยไอ้เหี้ยขยะ
ใจว่ะ
มันโดนแดงด้วยไอ้เหี้ยไอ้ควายไหวเปล่า สัตว์อีจ้าไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรไม่เหี้ยอะไรไอ้แจ๊ไอ้โก้
หมอมาหมอมาไอ้หมามาหมอ
ออกจากพื้นที่ด้วยค่ะออกจากไม่ไม่ทำร้ายหมอนะคะ ขออนุญาตนะคะ
วิ่งขวาลึกเกินเก็บที่ไว้กับศพด้วย
รอก่อนนาทีเดียวใจเย็นนาทีเดียวรอก่อน
มันมาขวามาขวามาขวา
รู้มันรู้มันรู้มาก
มา
วิ่งซ้ายมึงวิ่งขวามึงวิ่งซ้ายดิซ้ายเห็น
เออมึงซ้ายมามา
เริ่มมาเริ่มมาเริ่มแล้ว
ชนเลยชนเลย
กักศพหลังบ้าน
กินไปกินไปกักศพหลังบ้านเดิมกักกักศพกักศพหลังบ้าน
ตายตายกลับมาดิ ตายตายตายสองตายสองตายสองกลับมาดิกลับมาดิกลับมาดิกลับดิกลับดิ
กระจายกระจายกระจาย
โอ้โดนง่ายกว่ากู ป่งอย่างเร็ว
กระจายเลยกระจายเลย
เล่นไม้ที่นี่ผมเล่นยากอะแต่เล่นมีดพอได้อยู่ ยังห่วงเล่นอยู่ ไม่ดึงศพ ว่ากูว่าแล้ว
เพื่อนดิ
ชุบอยู่พี่พี่กันผมก่อนกันผมหน่อยชุบอยู่ชุบอยู่
เดินจะสะดุดล้มเลยเฮียมองทางมองทางไม่มองเธออะไร
มีดมีดมีด พี่ซูริก
รีบพี่หลบให้พี่หลบให้พี่หลบสวยเนาะ
หลังบ้านเราหน่อยไปโซไปไปช่วยหลังบ้านเรา
เอาศพออกเอาศพออกย้ายศพมาน้องย้ายศพมา
เล็กเล็กเล็กหลังบ้านฝั่งซ้าย
ย้ายศพเอาศพ
ย้ายศพย้ายศพย้ายศพ ย้ายศพ ดึงศพดิ
เพื่อนเขาบอด้วยบอกเพื่อนเขาบอด้วย
เอ้ยมันชุบแล้วมันชุบแล้ว
มึงเถิบศพกลับมาเรื่อยๆดิมึงเถิบศพกลับมาเรื่อยๆ
มายืนมายืนกับผมคนนึงเลย
สวยน้องสวยคมคมจัดให้
เพื่อนไม้อื่นก่อนไม้อื่นก่อน
เฮ้ยมึงมึงช่วยกันดึงศพกลับมาเรื่อยๆดิ
ที่อะไรไอ้ ไอ้หัวม่วงเป็นที่อะไร
ทำเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเยอะเฮ้ยมึงอย่าดิลงมามึงเล่นนานไปแล้ว
เจอไป
มึงเล่นนานไปแล้วเว้ยมึงเล่นนานไปแล้วน้อง
ที่อะไรหัวฟ้า หัวเหมือนกับก้อนเมฆเลย
ยัดไปยัดไป
โดนดิโดนดิทำที่อะไรมีคีย์ไหมเนี่ยออกหน่อยออกออกออกสเต็ปหน่อย
เล่นนานไปแล้ว
ชุบแล้วชุบแล้วเล่นเลยเล่นเลย
เพื่อนก่อนเล่นนาน
ชุบแล้วชุบแล้วออกสเต็ป
โอ้ไอ้เหี้ยมึงแทงกันเองเว้ย น้อง
มึงตีเป็นไหมเนี่ยมึงตีเป็นไหมเนี่ยตายเลยเอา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 
ชุบชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ ไม่ไม่ออกหรือเปล่า
เหี้ย
ทำไมไม่ออกเลยหรอ เอ้ยดิวอย่าเล่นน้อง ไม้ไม่ออกเลยอะ
ไว้ก่อนเลยสูตรดำมึงฮะโคตรกากไอ้คุย
เฮ้ยเจ๊เจ๊ผมให้เจ๊เจ๊เจ๊ไหนวะ
ตัวหัวฟ้ายืนไหนวะไม่ตีตีไม้ไม้
มึงฟังกูนะไอ้สัตว์
เจ๊เจ๊มาเอาเจ๊ตันต้าเจ๊เอาเจ๊ตันต้า
นี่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 เอาเอา
ว่าผมเล่นไม้ที่นี่เล่นยากว่ะต้องไปเล่นมีดละ พี่ตีใครไม่ตายเลย โอ้เวลาเดิมเลยแค่สองนาทีเหมือนเดิมว่ะเหี้ย
สามนาทีเหมือนเดิมเลย
สามนาทีสองนาที
อย่างอย่างนั้นอย่างนั้นมึงชื่อแก๊งทีทีได้ไหมทีมินิเหรอชื่อแก๊ง
บอกแล้วผู้หญิงแก๊งมันนะมีแต่ตัวตอแหล
อะไรวะ คือแก๊งอะไรวะโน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 ซ้อมหรือว่าต้องไปหรือว่าต้องไปซ้อมวะในเนี้ย
อยากรู้จริงเลยขึ้นไปมาขึ้นไปมาแค่ฟันเราไม่ได้ไอ้เหี้ยจริง
หนึ่งชั่วโมงเอาไป
ไอ้เหี้ยขึ้นไปมาแค่ฟัน
เหมือนไม่มีพลังอ่ะ เหมือนไม่มีไม่มีอะไร
แกงนี้เขาทำสถิติเหรอครับพี่
ไปไปไปหมอมาแล้วหมอมาแล้วหมอมาแล้วไปไปหมอ
สวยสวย
เว้ยรอบนี้อ่ะ
มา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 อย่าประมาท
ไม่ได้ใครมาลงเลยเกี่ยวดิ
อย่าอย่าลึก
ตีแล้วศพออกตีแล้วศพออก ตีแล้วศพออก
เฮ้ยเราได้เราที่ได้พื้นที่เยอะกว่า
เหี้ย
ไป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 เยอะแค่พูดไปอยู่คำเดียวเพื่อน
ปิดเป็นเปล่าไอ้เหี้ย
เอ้าเหี้ยโดน
คุยเลยสัตว์ คุยเลยอ่ะ
ใช้เวลามือเปล่าวะ ไม่ใช่เว้ย
เพื่อนชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนที่สอง
เออ
ตรงนี้มันวิ่งไปไหนเหี้ย บ้างวิ่งไปไหนสัตว์
หนูนี่ตัวตัวโง่เลยตัวโง่เลย
อะไรกันเนาะ
กูตกแบบกูตกแมป ตกแมป
เฮ้ยมึงอย่ารีบเพื่อน
ตกแมปกูว่าแล้วไอ้เชี่ยกูตกแมปมึงไม่ปล่อยศพวะ ไอ้เชี่ยมึงปล่อยศพดิ
เอาหน่อยมาหลังบ้านมาหลังบ้าน บอกให้เดี๋ยวทีมมาไอ้ทำอะไรไม่ออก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  เฮ้ยไม้ไม่ออกเหรอ ไม้ไม่ออก
หลังบ้านเหี้ยอะไร มันทะลุมาเด็กเด็กเด็ก
ไม้ไม้ไม้เจเจมีมีพี่เล็กเตะ
เมื่อกี้อยู่มันต่อเนื่องมาเว้ย
เอาศพออกดิ
คุยแล้วคุยแล้วคุยเลยเออเออเออ
คุยอะไรไอ้เหี้ย คุยอะไร
แล้วมันเป็นคุยอะไรเป็น
คุยอะไร
คุยอะไร
คุยอะไรตรงไปอะไรเนี่ย
ไม่ตายกูไม่ตายเป็นเหี้ยอะไรของมึง
เป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นเหี้ยอะไรของมึง
ตายปะล่ะตายปะล่ะ
นี่โง่
ไปก่อนเลยโนซอไปคุย
คุยอ่ะสัตว์
พวกยังกากเลยเฮ้ย โอ้ยยังกากเลยเฮียโอ้ยโนโนซ้อมหรือโนซ้อมหรืออะไรอะยังกากเลยอะฝีมือไม่เท่าอะฝีฝีฝีมือไม่เท่าจริง
กูเหี้ยอะไรพูดอเล็กไอ้เหี้ยชื่อโคตร
ๆฝีมือไม่เท่า ฝีมือไม่เท่าไอ้เหี้ยแก๊งยังกระจอกอยู่เลยแก๊งยังกระจอกอยู่เลยเหี้ยแก๊งได้พึ่งกูบ้าไอ้สัตว์แก๊งกระจอกควย
อย่าปากดีอย่าปากดีเฮีย
รู้ได้ไงมึงมึง
ตายดิควายกระจอกไอ้เหี้ย
เกณฑ์ในสัตว์เสียง
ไอ้เหี้ยร้อน
เสียงกู
ไอ้เหี้ยร้อน
เกณฑ์
ไอ้ร้อนไอ้เหี้ยร้อนไปไหน
มึงไม่มีทองเกณฑ์เหยียบกูไรสัตว์
มึงไม่มีทอง
เอ้ย
ไม่มีทองป่ะมึงไม่มีทอง
โนซับโดนกูทุกเกณฑ์เหยียบกูบ้ายกูเว้ยโนซับโดนกูเกณฑ์เหยียบกูบ้ายสัตว์ไม่รู้จักหรอไม่รู้บอกกูไม่รู้จัก
นี่ไงนี่ไง
โนซับแม่งโดนกูทุกเกณฑ์ไปกูแตกอะไรต่อได้
แต่งไหม
ต่อได้นะน้องเอ้ยต่อได้นะน้องเอ้ย
ไม่ไหวแล้ว
พี่ครับแกนี่เขาทำสถิติเหรอพี่ครับ
กระจอกไอ้เหี้ย
ต่อไหมจบแล้วเล่นต่อไหม
ควยจากกระจอกเลยสัตว์ ปรับมีดดิ มีด
เล่นต่อไหมเล่นต่อไหม
ควยเหี้ยยังไม่ได้ครึ่งกูเลยควยสัตว์รู้จักกูเหรอมึงรู้จักกูเหรอกูยังไม่รู้จักมึงเลยมึงรู้จักชื่อกูเหรอไอ้กระจอกไอ้เหี้ยรู้จักชื่อกูเฉยไอ้เหี้ยงงนะไอ้สัตว์
ต่อบ้าเว้ยต่อบ้า
ควยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูยังไม่รู้จักมึงเลยมึงรู้จักกูได้ไงไอ้เหี้ยกระจอกได้ครึ่งกูย่างไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแก๊งยังกากอยู่เลยควยไม่ได้ครึ่งกูเลยไอ้เหี้ยใต้ตีนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไม่ถูกไปควายไอ้เหี้ยเราตายไอ้เหี้ยเหี้ย
มากูมาบอกว่าเราจนไอ้เหี้ยกูมีแค่นี้
กูมีฝีมือรู้จักไหมสัตว์กูมีฝีมือมากกว่าพวกมึงอ่ะกระจอกไอ้เหี้ยร้องดิไอ้สัตว์ร้องดิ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 ร้องไปสัตว์ต่อบ้าสิบเอ็มไปไอ้เหี้ยสักแปดเอ็มบ้าคุยกระจอกไอ้เหี้ยสักแปดเอ็มบ้า
คุย เอามาต่อต่อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกเอาคนนี้ก็ได้ได้คุย
กระจอกไอ้เหี้ย
พอก่อน นี่นี่ไอ้เหี้ยนี่มันบอกไอ้เหี้ยพวกกูจนพวกกูไม้ยี่สิบห้าตัวกูไม่พักเลยน้องพวกกูเป็นระบบน้อง
ไหนมึงถือไม้ดิจนคุยมึงถือไม้มึงถือไม้ ถือไม้ถือไม้จนคุยอะไรสัตว์จนคุยอะไร ถือไม้ดิถือไม้
เล็ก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 เขาบอก
ตัวเหี้ย
ว่าไงวะน้อง
มีเปล่า
ไม่ไม่ตอบ
มีไม้เหี้ยมีเป้า ถือไม้ดิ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 ถือไม้หมด ถือไม้หมด ถือไม้ดิถือไม้ดิ ไอ้สัตว์ไม้มึงมีคือได้ครึ่งแกงกูบ้าไอ้เหี้ยกระจอก
ไม่ไม่ก็ไม่ดีไม่ก็ไปแค่ฟันไอ้สัตว์เหี้ย
ฟังไว้นะไอ้เหี้ยอย่าไปเดินภายนอกน้องที่เขาเล่นมีดเขามีระบบน้อง เขาเล่นมีดเขาไม่รุ่น
ไอ้เหี้ยโนตาโนตาไอ้สัตว์ไอ้แดกมันโลไอ้เหี้ยกระจอกฝีมือยังกระจอกไอ้เหี้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าไอ้สัตว์ขยะควยอย่างห้าวไอ้สัตว์ ไม่ได้เก่าเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยมีแต่ปากเหรอไอ้สัตว์ไม่มีฝีมืออ่ะไอ้เหี้ยมันคนละชั้นกันพวกมึงกับกูไอ้สัตว์กู ไอ้เหี้ย กูไม่รู้จักมึงแต่มึงรู้จักกูได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์
ห้าศูนย์ไข่พะโล้ไข่พะโล้ ห้าศูนย์ห้าศูนย์พุทธสวัสดิ์ไข่พะโล้
ไม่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 ใช่เว้ยไม่ใช่เว้ยฟังฟังไอ้เหี้ยมันด่ากูอเล็กมันมันมันรู้จักกูเหรอวะกูรู้จักมันเหรอวะไอ้เหี้ยมันรู้จักกูได้ไงมันรู้จักได้ไงวะเอ้า ไอ้สัตว์
กูกูไม่กูไม่กดอะไรมันกดมันด่ากูจนไหนเหี้ยเอ้ย